ถ้าเจอเครื่องไม่ดีกีตาร์ไม่เข้ามือจะเล่นยังไงให้ได้อารมณ์ครับโอ้ไม่ได้เลย บอกเลยว่าไม่ได้พูดตามตรงเลย ไม่ได้สำหรับผมนะไม่ได้ มันไม่เกิดอารมณ์อยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้คือเครื่องเจอเครื่องไม่ดีไอ้คำไม่ดีของผมคือมันไม่ใช่ว่าเครื่องถูกหรือเครื่องอะไรนะเครื่องไม่ดีคือเครื่องที่มันไม่ได้เข้ากับสไตล์เราอย่างเช่น เอา Strat ไปแล้วกูเจอ Twin Reverb เนี่ย ถามว่า Twin Reverb ดีไหมดีนะหมายถึงว่าคุณภาพของมันอะแต่เอา Strat ไปเล่นแม่งแล้วเล่นบูนี่แม่งเหี้ยเลยนะไม่ได้อย่างเงี้ยคือคำว่าเครื่องไม่ดีคือลักษณะนั้น เล่นเล่นเล่นส่งส่งส่งงานเล่นส่งงานไปได้ แต่ว่าเล่นให้อารมณ์มันไม่ได้หรอกเล่นเพลงแบบพวก repeat ได้หมายถึงว่าจำมาว่าเล่นอะไรแล้วเราก็เล่นไปอ่ะอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วด้นด้นจริงไอ้โอ้โหแม่งยากมากนี่คือปัญหาหลักของการ improvise สำหรับผมเลยนะ ก็คือเครื่องเนี่ยแหละ ถ้าเครื่องไม่ดีปุ๊บเนี่ยคำว่าเครื่องไม่ดีมันคือเครื่องไม่ตรงแนว ถ้าเครื่องมันไม่ตรงแนวปุ๊บเนี่ย <coughs> มันเล่นไม่ได้